เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจมาก ถ้าเขาได้คนฮอต คนแซ่บแบบคุณมาอยู่ข้างกายเขาให้ได้ เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจอย่างอภิมหา มหาภาคภูมิใจ เพราะว่าแม่เสือสาวคนนี้เป็นแม่เสือสาวนะคะ แห่งความนำโชค แห่งความ เอ่อ นำความอันร้อนแรงมาสู่ชีวิตของเขา ซึ่งทำให้ชีวิตของเขาอาจจะมี อ่า บารมีที่ค่อนข้างจะสูงเลย เนื่องจากแม่เสือสาวคนนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างมีความร้อนแรง มีความร้อนรุ่ม มี มีเสน่ห์แพรวๆ แล้วก็ดึงดูดนะคะ ต่อเพศตรงข้ามได้ค่อนข้างดีมาก เขามองว่าคุณน่ะไปเล่นอะไรนะ เล่นหูเล่นตากับเขา ไปหยอดเขา ไปทำให้เขาหลงเสน่ห์ แล้วก็จากมา มันเลยมีความต้องการอยากได้ อยากครอบครอง เหมือนมาเล่นด้วยกับคุณน่ะ เออ <laughs> เหมือนคุณไปหยอดเขาไว้ ไป ไปอะไรนะ ไป ไป ทำให้เขาตกหลุมรัก ไปทำให้เขาหัวใจเต้นแรง แล้วก็หายมา หายมาโฟกัสมาอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเอง คือคุณทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เขาเลยมีความแบบ เอ่อ กุ้มอกกุ้มใจ แล้วก็อยากได้คุณมาครอบครอง และเขารู้สึกว่าถ้าได้ครอบครองคนแบบคุณได้เนี่ย จะเป็นเหมือนของขวัญ ชีวิต ที่ดีที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ <laughs> มันดีมากเลยอ่ะ แล้วคุณเป็นพลังงานที่แซ่บแพงนะคะ แล้วสวยไม่ว่าจะเป็นหน้าอกเอ่ย หุ่นเอ่ย หุ่นเซ็กซี่มากค่ะ บางคนนะมีหน้าอกที่โตกว่าแม่หมออีกอ่ะ <laughs> หุ่นของคุณมันเซ็กซี่อ่ะ เวลาผู้ชายมองเข้าไปแล้วมันดู มันดูแบบฮอต มันดูแบบเล้าใจ แล้วถ้าคุณลองนึกภาพตามแม่หมอนะ สิ่งที่เขาจินตนาการกับคุณ ถ้าเขาได้มีผู้หญิงสวยมากๆ มาอยู่ข้างกายเขา แล้วเดินคู่กัน คุณคิดว่าทุกสายตาจะต้องมองเขาอย่างภาคภูมิใจ นี่คือสิ่งที่เขาคิดน่ะ เขาอาจจะคิดไปเอง เขาอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ เอ่อ ชอบคนหน้าตาดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนหน้าตาดีขนาดนี้แบบคุณ อืม นี่แหละ และที่ดีกว่านั้นดีคูณสองคือคุณมีความเติมเต็มตัวเองได้ คุณหานั่นหานี่นะคะ บางคนชอบสะสมกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ สิ่งของมีค่า ด้วยจากเออน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติ มีมูลค่า มีเงินมีทองที่หามาได้ด้วยตัวของคุณเองอ่ะ คุณชอบเก็บไว้อ่ะ คุณซื้อนั่นซื้อนี่เก็บไว้อ่ะ ของที่มีมูลค่านะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่นอกจากสวยแล้วยังเป็นคนที่ฉลาดด้วย รู้จักเก็บออม เก่งอ่ะเออเอาตัวรอดเก่งคุณอ่ะ เขาชอบไอ้ไอ้ความรวดเร็วไอ้ความว่องไวของคุณเนี่ย เนี่ยเนี่ย คุณดูนะบทสรุปปิดท้ายก็คือการเออได้ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันกับคุณคือลาภอันประเสริฐที่สุดในชีวิตของเขา <laughs> คือลาภยิ่งใหญ่มหาศาล ที่เปรียบไม่ได้แล้วถูกลอตเตอรี่สิบใบก็ไม่มีความสุขเหมือนได้คุณมาครอบครอง บางคนบอกแม่หมอถ้าหนูถูกลอตเตอรี่สิบใบหนูก็ไม่เอาผู้ชายหรอกค่ะ <laughs> ไม่ได้เวอร์นะคะนี่คือ energy ความสุขของเขาอะเพราะเขาอยากได้ครอบครัวน่ะอยากมีลูกนะคะอยากอยู่แบบครอบครัวมีอีหนูเล็กๆสักคนหนึ่งมันคือที่สุดของเขาเลยอะถ้าเขาทำได้ถ้าถ้าความฝันตรงนี้ที่เขาได้สมหวังได้ลงเอยกับคุณอะเป็นจริงได้เหมือนที่เขาวางแผนไว้อะมันจะทำให้ชีวิตของเขาเป็นอะไรที่ perfect สมบูรณ์แบบมาก อืม แล้วขอถามหน่อยว่าปัจจุบันนี้สิ่งที่เขามองคุณปัจจุบันนี้เขามองคุณแบบไหนเพิ่มเติมอีกไหมมีด้านไหนที่แสนจะพิเศษอีกไหมคะ มีไหมคะโอ้เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีอะอารมณ์เป็นเหมือนแม่พระ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งนี่คือไพ่ตัวแทนของการมีงานมีการที่มั่นคงเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจบารมีที่ทำให้ผู้คนยำเกรงโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่จะมีผู้คนรู้จักเธอเป็นอย่างดีแล้วผู้คนจะพูดถึงเธอในเรื่องของการทำงานเก่งมีความมั่นคงแล้วก็มีความน่าเกรงขามเพราะเธอดูเป็นคนที่มีอิทธิพลมีอำนาจนะคะ แล้วก็อีกมุมนึงเขามองว่าอีกด้านนึงนอกจากคุณจะเก่งในเรื่องของการงานแล้วคุณยังเก่งในเรื่องของการ take care ดูแลทุกคนเป็นอย่างดีคุณรักและก็เอ็นดูเด็กอ่ะเออเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีเออเขามองแบบนี้ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นแม่พระ คุณ mindset ของคุณอ่ะดูมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเออไม่ได้ดูแบบเด็ก งงเงงงงเงงเออทะเลาะกันแล้วไปทะเลาะกันแล้วบอกเลิกไม่ใช่แต่คุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ใจดีในเวลาเดียวกัน สวยแซ่บมีเสน่ห์นะเมตตาสักขนาดนี้นะคะใครบ้างจะอยากให้คนดีๆแบบนี้หลุดมือไป นี่คือพลังงานของฝั่งเขานะคะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนรู้สึกว่าชอบมากเลยการทำนายทายทักของแม่หมอพ่อยกแม่ยกของแม่หมอคนไหนนะจ๊ะที่ให้แม่หมอมาเท่าไหร่ขอให้ร่ำขอให้รวยได้จับเงินแสนเงินล้านทุกคนสามารถนะคะเป็นค่าครูผ่านบัญชีนี้ได้เลยแล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมออยากนำไปสร้างปู่พญานาคแบบคู่ด้วยนะพญานาคคู่รักก็คือแม่ย่ามณีจันทรากับปู่องค์ดำนะคะพญานาคสีดำพญานาคสีขาวคู่กันในสำนักของแม่หมอเพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่จะเสริมดวงเรื่องความรักโดยตรงเลยทำให้เราได้เจอคู่บุพเพ คู่บุญคู่บารมีที่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแล้วยังเสริมดวงเรื่องของความรักให้ความรักสุขสมหวังอีกด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากมูเรื่องการเสริมดวงความรักก็สามารถนะคะร่วมสร้างปู่พญานาคแบบคู่ในบ้านของแม่หมอในสำนักของแม่หมอได้เลยนะคะและทุกคนเชื่อไหมว่ารอบที่ผ่านมาลูกศิษย์ลูกหาแม่หมอทำบุญปรากฏว่าถูกหวยพร้อมกันหลายคนมากนี่คือรีวิวจริงจากทุกคนค่ะ เหมือนดั่งปาฏิหาริย์อ่ะเอาจริงไหมท่านรับรู้นะแม่หมอมีเซนส์แม่หมอว่าปู่รับรู้และปู่ก็เลยสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการให้ทุกคนถูกหวยถูกโชคถูกเลข พร้อมกันเยอะแบบเนี้ยเนาะถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญมันต้องถูกแค่คนเดียวแต่นี่มันถูกพร้อมกันหลายคนมากเลยบางคนถูกหลักแสนนะหลักแสนเลยบางคนถูกหลักสามหมื่นนะคะ แล้วขอทุกคนนะคะอย่าลืมทักไลน์หลังบ้านนะมามารับโวยเวเปอร์สายมู อ่าพร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆกับแม่หมอผ่านทางไลน์ได้เลยค่ะ